ต้องเรียนรู้จากความไม่แพ้ซึ่งแพ้ญี่ปุ่นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรล่าสุดทางมาซาทาดะอิชิอินะครับก็เตรียมที่จะประกาศรายชื่อในวันที่ 4 มกราคมนี้นะครับก็มีแข้งจากสโมสรดังๆอย่างอัลนัสเซอร์อัลฮิลาลมากันครบครันนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะยังอยู่ในควันหลงของฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับนัดที่ทีมชาติไทยดวลกับญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็เราไปแพ้มา0-5นั่นเองนะครับแน่นอนว่าผมเองก็จะเก็บตกพวกบทสัมภาษณ์ของนักเตะไทยนะครับมาพูดถึงให้ฟังแล้วกันนะครับซึ่งก็มีบทสัมภาษณ์อยู่เยอะเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นธีราทร บุญมาทันนั่นเองนะครับโดยทางเจ้าอุ้มเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นนะครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยถือว่าได้เห็นอะไรเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพนะครับครึ่งแรกเนี่ยญี่ปุ่นเขาส่งตัวเจลีกครึ่งทีมเราเองยังเป็นรองเลยนะครับพอครึ่งหลังเขาส่งตัวยุโรปมาก็เห็นความแตกต่างชัดเจนมากขึ้นนะครับรวมถึงให้แฟนฟุตบอลไทยเนี่ยให้เวลากับทางอิชินิดหนึ่งนะครับในการทำทีมนะฮะโดยทางโกอุ้มให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นบอกว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในระดับท็อปของโลกในขณะนี้พวกเราดีใจที่ได้มาอุ่นเครื่องถึงประเทศญี่ปุ่นเลยและเชื่อว่าทุกคนได้ประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ในเกมกับญี่ปุ่นเพื่อมองไปถึงการเตรียมทีมในศึกเอเชียนคัพที่จะถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นถามต่อว่าอิชิอิคุมทีมชาติไทยเป็นเกมแรกแต่ว่ามาเสียประตูจนแพ้เละถึง0-5ตรงนี้ตัวเองคิดอย่างไรทางธีราทรบอกว่าตนเองมองว่าความไม่แพ้หรือความล้มเหลวนั้นให้มันก้าวต่อไปให้ดีขึ้นมากกว่านี้เราเองยังไม่ได้มีโอกาสเตรียมทีมที่จริงๆจังสักทียังติดภารกิจกับสโมสรมีโอกาสได้ซ้อมกันน้อยก่อนมาญี่ปุ่นต้องเรียนรู้จากความไม่แพ้ซึ่งแพ้ญี่ปุ่นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรขนาดพวกเขาส่งผู้เล่นในครึ่งแรกเป็นตัวที่เล่นอยู่ในเจลีกมากกว่าครึ่งทีมด้วยซ้ำเราเองก็ยังเป็นรองพอครึ่งหลังเขาส่งตัวยุโรปลงมามันก็เห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในระดับไหนอย่างที่โค้ชบอกกับเราก่อนเกมโค้ชอิชิไม่อยากให้เราเล่นเกมรับมากเกินไปในเกมนี้ทีมของเราก็พยายามเดินเข้าหาแล้วก็เพรสซิ่งแต่ว่าคุณภาพมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดส่วนอิชินั้นเขาเคยคุมบุรีรัมย์เขารู้จักนักเตะไทยหลายคนที่อยู่ในไทยลีกเขาพยายามทำงานอย่างหนักตนเองเชื่อว่าต้องให้เวลาเรียนรู้และปรับตัวไม่ว่าคนที่เข้ามาใหม่ในทีมชาติก็ต้องเรียนรู้เช่นกันแล้วก็ปรับตัวไปกับแท็กติกอีกสักพักหนึ่งก็เป็นบทสัมภาษณ์ของธีราทรนะครับที่สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นนะครับที่ก็พูดถึงหลากหลายประเด็นทั้งผลสกอร์รวมไปถึงการมารับงานของอิชิด้วยนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะนั่นคือเก็บตกควันหลงเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับไปต่อกันที่ประเด็นหนึ่งครับเรื่องของประกาศรายชื่อเอเชียนคัพ 2023 นะครับล่าสุดทางมาซาทาดะอิชิอินะครับก็เตรียมที่จะประกาศรายชื่อในวันที่ 4 มกราคมนี้นะครับโดยล่าสุดเนี่ยมันพ้นกำหนดส่งรายชื่อ 26 คนไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยที่จะเตรียมเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมก็คือหลังจบเกมไทยลีกนัดตกค้างระหว่างแบงคอกกับบุรีรัมย์นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีเวลาซ้อมกัน 9 วันด้วยกันนะครับก่อนที่จะดวลกับคีร์กิสถานในเกมนัดแรกนะครับในวันอังคารที่ 16 มกราคมก็ รอติดตามนะฮะสำหรับศึกเอเชียนคัพนะครับ ขณะที่ซาอุดิอาระเบียนะครับคู่แข่งของเราในสายเดียวกันนะครับประกาศรายชื่อ 26 แข้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยซาอุเนี่ยมีโรเบโตมันชินีนะครับกุนซือชาวอิตาลีเนี่ยคุมทัพอยู่นะครับ ได้ประกาศรายชื่อออกมาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ยังเป็นชุดที่เล่นฟุตบอลโลกมานะครับที่กาตาร์นะครับและรวมไปถึงก็มีผสมปนเปกับนักเตะชุด U23 ที่เพิ่งได้แชมป์เอเชียในปี 2022 ที่ผ่านมาด้วยนะครับก็มีแข้งจากสโมสรดังๆอย่างอัลนัสเซอร์อัลฮิลานมากันครบครันนะครับอาทิที่เราพอจะรู้จักก็คือซาเลมอัลดอซารีนะครับคนที่ยิงอาร์เจนตินาในบอลโลกนะครับมูเมดคานโนนะครับกองกลางเชิงรับจากอัลฮิลาลนะครับแล้วก็อับดุลดอมานการีฟนะครับปีกตัวลุกตัวคล่องเลยนะครับเพื่อนของคริสเตียโนโรนัลโดที่อัลนาเซอร์นะครับซาเล่อัลเชลี่ดาวยิงจากอัลฮิลาลอีกคนก็มีชื่อเช่นเดียวกันนะครับโดยโปรแกรมในศึกเอเชียนคัพเนี่ยซาอุจะเจอกับไทยในเกมนัดสุดท้ายรอบแรกเลยนะครับก็คือ 25 มกราคมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชาติตัวเต็งนะครับที่มีโอกาสที่จะทะลุไปถึงแชมป์ก็เป็นไปได้สำหรับซาอุนะครับแล้วก็ได้ร่วมสายกับเราด้วยก็งานนี้ก็รอติดตามดูนะฮะคุณผู้ชมฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ